สวัสดีค่ะมณฑิราเมลินนะคะ มาจาก SALONDIO ค่ะ ชนะการประกวด category ของอวองการ์ดค่ะ งานที่ได้รับรางวัลวันนี้นะคะ ก็ชื่อผลงานนะคะ คือ Act Like a Prince คือถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือทำทรงเหมือนเจ้าชาย ก็คือตัวนี้ค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากจินตนาการค่ะของเราล้วนๆเลย ได้จินตนาการมาจากตัวเองล้วนๆนะคะ ก็นับจากว่าเราอ่ะอยากสร้างเจ้าชายมาหนึ่งคนในจินตนาการของเรา และซึ่งเราได้ไปดู ซีรีส์เรื่องไวกิ้งนะคะ แล้วก็ได้ แรงบันดาลใจมาจากนางเอกค่ะ ที่ชื่อลากาต้านะคะ เขาจะมีทรงผมอะไรคล้ายๆ กับสิ่งที่เราได้ทำมาวันนี้ค่ะ เราใช้การผสมผสานค่ะ ด้วยการใช้ cornrow นะคะ แล้วก็ตีอัฟเฟิลค่ะ มาประยุกต์เข้าด้วยกันนะคะ ก็เลยออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ค่ะ จุดเด่นอะไรที่ทำให้ชนะใจกรรมการได้ก็เพราะว่า ผลงานชิ้นนี้ค่ะ เป็นผลงานที่มาจากความคิดของเราแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวเราเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยเรารู้สึกว่าการใช้เวลาทั้ง 7 ชั่วโมงของเราเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าค่ะ แล้วก็เลยออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลชิ้นนี้ค่ะ ก็รู้สึกตอนแรกก็แอบตกใจมาก เพราะว่ามาวันนี้ก็มีหวังแค่ประมาณ 5% ค่ะ ไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำแต่ว่าอีก 95% ก็ถือว่าขอบคุณกรรมการค่ะที่เห็นความตั้งใจในการทำงานของเราค่ะ คือจริงๆเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เรียนทำผมแล้วว่าอาจจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่เราจะได้เข้ามาแข่งขันเวทีนี้นะคะ แต่พอได้เข้ามาแข่งขันจริงๆ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ได้เจอผู้คนมากมาย ได้ประสบการณ์ ได้คอมเมนต์ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในงานของเราค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าแบบกลัวในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ลองเข้ามาแข่งขันดูค่ะ ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพียงแค่คุณมีความคิดและจินตนาการของคุณค่ะ ก็สามารถเข้ามาแข่งขันรายการนี้ได้ค่ะ
Right now.
Work it, work it, work it. Work it, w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 ork it.